นี่คือสระอำ
เอางองูมาใส่
อ่านว่างองออำงำ
อืม
นี่คือสระอำ
เอายอยักษ์มาใส่
อ่านว่ายออำยำ นี่คือสระอำ
เอาฮอนกฮูกมาใส่
อ่านว่า ยอยอยอำยำ
ไม่ใช่บุญช่วยฮอนกฮูก
อ่านว่า หอหออำ หออำหำ
บุญช่วย บุญช่วยฮอนกฮูกบุญช่วย ฮอนกฮูก
โอ๊ย อ่านว่าไง